ร้านมีนา
สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบลเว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 ล วันนี้พี่อองจะมากินข้าวที่ร้านมีนามีข้าวนะคะ เขาน่าจะดีไซน์ให้แบบเขามันกำลังงอก
ฮะตัวไหน เออ แล้วมันทำมาจากอะไรคะเนี่ย หนูรู้ไหม
ปูน
ฮะ ตัวข้างล่างนะ
อ๋อก้อนหิน เขาทำมาจากปูน
ก้อนหินเหรอ
นี่บอกแล้วว่า
ตัวข้างล่างนี่ล่ะ
ข้างล่างนี้อาจจะ ข้างล่างนั้นอาจจะทำมาจากก้อนหินแล้วก็ขัดกระดาษทราย
เขาบอกว่ากล้วยสดๆจากสวน สิบห้าบาทค่ะ เมนูอาหารนะคะ ก็จะมีส่วนของของหวาน น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพร อาหารจานเดียวค่ะ ข้าวกระเพรา เป็นข้าวห้าสีนะคะ ตกแต่งสวยงามมากเลย ตัวของอาหารก็มีหลากหลายนะคะ มีแบบทอด มีน้ำพริก มีลาบ มีแกงทางเหนือ มีต้มจืด มัสมั่นไก่ ยำสาลีดอย มีลาบนะคะ ข้าวจี่ กุ้งชุบข้าวทอด ปีกไก่ทอดข้าวพอง ปลาทอดตะไคร้ ตำขนุน ห่อหมก นี่คือข้าวห้าสีที่เป็น signature ของร้านเลยค่ะ เนี่ยต้องลองแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ คาเฟ่ค่ะ มีเครื่องดื่มหลากหลายเลย น่าทานทั้งนั้นเลย มีเมนูสมูทตี้ เมนูโซดา น้ำดื่มดีท็อกซ์ เค้ก ตองง่วงนอนหลับไปแล้ว
ต้องไม่ได้กินหรอก
ปิงดูซิมีปลาไหม เดี๋ยวเราลองไปเดินไปดูฝั่งโน้นสิ กล้วย ดูสิ มีปลาไหม มีปลาไหมคะ
ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่มี เหมือนของจริงเลย แต่ยังไม่เหมือน จะเปิดน้ำแข็งแล้วนะ เอ้ย
เอามือดึงฝาออกข้างบนนะคะ มือค่ะ เอามือดึงออกมา เออ คีบเลยค่ะ
เก่ง
ข้าวนะคะ
ไม่สบายแล้วเลย
ไก่ทอด
ปีกไก่ทอด
ปลาทอดยำตะไคร้ค่ะ
กินน้ำเย็นเท่าไหร่สดชื่น
ข้าวห้าสีนะคะ ข้าวมีหลายสี พี่ปิงอยากได้สีอะไรคะ อ่ะดูสิ
จริงไม่ได้อยากสีอยากได้สีอะไรหรอก
ลองดูสิ ถ้าไม่งั้นก็สีขาวเหมือนเดิม เผื่อจะอยากลองชิมสีอื่น ทำให้เจริญอาหาร
เอาสีขาว
อ่ะ พี่ปิงบอกว่าพี่ปิงเอาสีขาวเนาะ
เออมันสี
ไม่เป็นไร ลองชิม ลองชิม
มันเป็นแค่สีเฉยๆลูก
อ่ะ ให้พี่ตอง
ต้องเอาสีอะไร
พี่ตองดูสิ เผื่อจะทำให้มัน
สีขาวสีเหลือง
อยากกินข้าวได้สีแปลกๆ
สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มแล้วก็สีฟ้า
ขาวแบบฟ้า
เอาฟ้าฟ้าเหรอ
สีฟ้าไม่อร่อยเลย มันกับข้าวเลย
เหมือนกันแล้วลูก มันต่างกันแค่แค่สีมั้ง
อ่ะ
อันนั้นเป็นปลาทอดนะคะ
เด็กกินได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยำ แล้วก็นี้เป็นส้ม แล้วก็มีสับปะรด อ่ะพี่ตอง
แล้วก็อันสุดท้ายคือ ปลาทู
ยำสาลีดอย ก็คือยำข้าวโพดสาลีนั่นเอง เป็นไง ไก่อร่อยไหม
ร้อน
อะไร อ้ำไก่สิ
อร่อย
อื
ตอนนี้เขาเน้นอัญชันเนี่ยมีแต่อัญชัน
อืม
อืม แต่ลองกินข้าวสีฟ้าดูสีฟ้าเป็นข้าวของอัน ข้าวอัญชันนะคะสีฟ้า
ไม่ได้
รสชาติเหมือนข้าวสีขาวไหมคะ เหมือนกันเลยเหรอ ผักอะไรเอ่ย ไม่รู้จัก อันนี้เป็นข้าวสาลีนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดสาลี อันนี้เป็นเสาวรส มีในทุกจานเลย ยำยำ ลองชิมไหมพี่ตอง มีพริกด้วย
เนี่ยชิลลี่
กีบบัวไหมเหรอ
สีบัวไง อ่ะ อร่อยไหมตุ้ย ตักข้าวด้วยค่ะตุ้ย เก่งจังเลย ข้าวด้วยไหม ข้าวด้วยไหมตุ้ย
มาเข้าเรือ
เนี่ยข้าวเนี่ยข้าว อืม อืม
อ่ะดู
ชิมชิม
ถ้าถ้ามันไม่ชอบก็คายใช่ไหม โอ้แล้วหนูจะติดใจ
ถ้ามันไม่โอหนูก็คายเหมือนส้มเหมือนส้ม
จริง จริงจริง
ไม่มี
เนี่ยถ้ามันเหลือเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเอาเทใส่น้ำแล้วก็กินเป็นน้ำมะนาวได้เลย
สา
นี่ดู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 
มันอร่อยจริงๆเหรอ
อร่อยอ่ะเปรี้ยว
ไม่เชื่อมึง
ตุ้ยอยากชิมใช่ไหม อยากชิมไหม อ่ะเอาป้อน
หมดแล้ว
ยังไม่หมด อ้ำ
กล้วย อันนี้น้องตังน้องตังมากินข้าวใหม่
ไม่ใช่
อองตองเป็นไงบ้าง อิ่มไหม กินอะไรไปบ้าง
ไก่เป็นสามน่อง ข้าวอีกหนึ่งช้อน แล้วก็ อะไรนะปลาอีกหนึ่งตัว
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นแล้วก็ น้ำอีกสองแก้ว
หมดแล้วนะคะ
น้ำ น้ำ
หมดแล้ว
น้ำ
อ่ะ ตุ้ยเหลืออีกหนึ่งคำ อ้ำ อ้ำ
ไม่ได้
น้ำตุ้ย
น้ำมันหมีฟู
เช็คบิลนะคะ สี่ร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ แถมลูกอมด้วย
น้ำ
นี่เป็นโซนด้านหลังนะคะ นี่ทางเดินไปห้องน้ำ นี่คือลานด้านหลังของร้านนะคะ
ของเล่นด้วย
นี่นะคะ ห้องน้ำ ด้านหลังก็จะเป็นสไตล์ไม้ๆค่ะ
เรียนเดินด้วยเรียนด้วย
อ่ะ ล้างมือลูก ล้างมือ บรรยากาศร้านนะคะ ซ้ายมือนี่คือที่เป็นห้องแอร์ค่ะ
มีน้ำ มี นา มีปลา มีข้าว แปลว่าอะไร
ก็มีตามนั้นเลยค่ะ
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นโซน โต๊ะ
สำหรับคนจองเท่านั้น
อีก
ใครไม่จองเข้ามาไม่ได้
อาคารหนึ่งนะคะ
จะเข้าไปอ่ะ
ได้ลูกแต่ว่าเขาเหมาะสำหรับแบบเข้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะลูก
วันนี้มากินข้าวสนุกมากเลย มาที่ร้านมีนา มีข้าว เย้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่อองตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่อองตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แบล็คพิงค์ อ๋อทางนู้นไง
นี่เป็นประตูทางเข้าอีกทางนะคะ เป็นสะพานไม้ค่ะ
ไปซื้อแมส
ที่ไหนอ่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่น มีขาย มี เล ไม่เป็นไรเขาจะไปยื่นให้ เล